สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ อันนี้ก็เพิ่งจะแข่งเสร็จไปเนาะเมื่อวาน แล้วก็พอดีว่ามีของเข้ามาใหม่จัดก็เลยออกมาสุ่มของ เพราะว่าถ้าเกิดสุ่มในห้องเนี่ย น้องๆจะนอนไม่หลับเอา ก็เลยออกมาสุ่มข้างนอก ซึ่งเพชรใน ไอ ดี ของจัดอะก็เหมือนจะเหลือไม่เยอะ เพราะว่าก่อนหน้านี้นะคะ จัดสุ่ม skin รถไปหมดเยอะมาก แต่เดี๋ยวคลิป skin รถอะเดี๋ยวตามมาทีหลังนะ มาดูจัดสุ่มวันนี้ก่อนดีกว่า วันนี้เนี่ยชุดของเข้าใหม่นะคะ เป็นชุดสปิริตหรือเปล่าสปิริตโอเวอร์สเปียใช่ไหมปาฏิหาริย์รักจิ้งจอกขาว ก็คืออาจจะมีเสียงรถขับผ่านนิดนึงนะ เพราะว่าจาระมาอัดข้างนอกอ่ะก็ถือว่าเป็นบรรยากาศรอบข้างละกันนะคะเปิดประสบการณ์ใหม่ๆในการสุ่มเพราะว่า Freefire เป็นเกมที่เล่นได้ทุกที่ทุกเวลาอยู่แล้ว โดยเฉพาะเวลามีของเข้าใหม่ ของเข้าปุ๊บเราก็อยากจะสุ่มนะตรงนั้นปั๊บเลยอ๋ออันนี้ไม่ต้องแปลกใจนะคะ คือมีดบาด <laughs> ก็เลยต้องพันพลาสเตอร์ไว้ มาเดี๋ยววันนี้เรามาสุ่มชุดนี้กัน แล้วก็เนี่ยในเกมเขามีกิจกรรมอันนี้มาด้วยนะคะ ทุกคนเห็นป่ะที่มันเป็นรูปอ่าหน้ากากที่อยู่ด้านขวามือใช่ป่ะด้านขวากดเข้าไปนะคะ อันนี้เป็นกิจกรรมสำหรับสายฟรีนะคะ เล่นกับเพื่อนเล่นทำ quest ตรงนี้อ่ะแล้วก็กดมันจะสามารถกดเร่งความเร็วได้ มาสุ่มข้างนอกมันก็เป็นมิติใหม่ที่ดีนะ สุ่มไปฟังเสียงรถไปปกติสุ่มแต่ในห้อง stream กิจกรรมตรงนี้นะคะ ทุกคนมาดูรายละเอียดการเล่นกันเอาเองนะ ซึ่งมันมันน่าเล่นมากแต่จะยังไม่ได้เล่นที เพราะว่าช่วงนี้จะติดซ้อมแข่งซ้อมนู่นนี่นั่นเนาะแต่ว่าของที่ใช้เพชรซื้อเนี่ยจะจะเหมาแม่งวันนี้เลยทุกคน ซึ่งเพชรอ่ะ วันนี้จะมีเพชรเหลือแค่ สามพันเก้าร้อยสิบสอง เพชร กับโกอีกล้านกว่าโก แต่ว่าโกมันเอามาช้อปปิ้งอะไรไม่ได้ตอนนี้ งั้นวันนี้เราจะสุ่มแบบคนงบน้อย เดี๋ยวเรามาดูกันว่า สามพันเก้าร้อยสิบสอง เพชรเนี่ย สุ่มได้ชุดอะไรบ้างในตู้ อีโว รอบนี้ แต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยขอมาดูชุดก่อนว่าชุด วันนี้เนี่ยจัดว่าจะน่าจะได้ซื้อแค่ได้แลกแค่ชุดหรือสองชุดแค่นั้นแหละ ไม่น่าจะมากกว่านี้ ฉะนั้นเราจะเลือกเอาชุดที่เราอยากได้ที่สุดก่อน เออ อยากได้ที่สุดก่อน เดี๋ยวชุดผู้ชายอันนี้ก็เท่นะ ชุดผู้หญิงโคตรเท่ ผู้หญิงสีแดงโคตรเท่ว่ะ ผู้ชายสีขาวก็เท่นะ นึกถึงเรื่องอะไรอะจิ้งจอกขาวอะแอนิเมะเรื่องนั้นชื่อเรื่องอะไรนะ นึกไม่ออก ชุดผู้หญิงสีขาวก็สวย ผู้ชาย ชุดผู้ชายนี้ได้อยู่ ชุดผู้หญิง เดี๋ยวขอคำนวณแป๊บ ชุดผู้หญิงชุดเนี้ยที่ผมสีชมพูอะชื่อว่าชุดสตาร์ไลท์ ชุดสตาร์ไลท์ใช้ก้อนทองสาม ใช้บูปินหนึ่งโอ้ยแต่ว่าเดือนนี้จะแลกก้อนทองไปแล้วด้วย ส่วนอันนี้ใช้ก้อนทองห้าบูปินสอง อันนี้ใช้ก้อนทองเจ็ด เอาแล้ว ตัดสินใจแล้วว่าวันนี้จะจะแลกชุดผู้หญิงก่อน เป็นอันดับแรก ถ้าเป็นไปได้ถ้าได้ก้อนทองเจ็ดอันบูปินพอจะจะแลก เซตแรกเลยทุกคน เซตอ่าซันซันสคอชใช่ไหมจะไม่รู้ว่าจะอ่านถูกหรือเปล่า แต่ถ้าไม่ได้จะก็อาจจะแลกเป็นชุดสีขาวแทน ชุดสีขาวมันชื่อว่า Arctic Fire แต่ถ้าแบบเกลือจะจัดก็น่าจะได้ชุดนี้ก่อน วันนี้เอาก่อนหนึ่งชุดแล้วกันเนาะ แล้วเดี๋ยวถ้าเกิดเราเติมเพชรเข้าไปเพิ่มปุ๊บ เดี๋ยวเราค่อยสุ่มต่อ เอาเหมาทั้งตู้เลย มา เราจะมาเริ่มสุ่มกัน มาดูว่าจะเกลือหรือไม่เกลือ จะได้กี่ชุด จะได้ชุดที่เราอยากได้หรือเปล่า มาดูกัน สุ่มนะ สุ่มกับ อุ๊ย เฮ้ย จัดว่าเรามีโอกาสได้ว่ะ เพราะว่าจัดมีตั๋วตู้อีโวเยอะมาก ตั๋วสุ่มตู้อีโวหนึ่งร้อยสามสิบสองใบนี่นา อุ๊ย อ่ะ เกลือจ้า เกลือ เฮ้ย แต่ว่าจะมีโอกาสได้ชุด อันนี้เราจะสุ่มแบบว่าแบบมาราธอนเลยนะ กดรัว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 ไปเลย เพราะว่าเดี๋ยวจะต้องรีบสุ่มแล้วเดี๋ยวจะต้องกลับห้องไปพักผ่อนนะคะ โอ้โห เปิดมาก็เกลือเลยครับ ทำไมอ่ะ ทำไมใช้ตั๋วอีโวแล้วมัน อุ๊ย ก้อนทองมาแล้วหนึ่ง เฮ้ย เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวก่อนนะ สวย น่าจะบูปิน อ่า อุ้ย ตั๋วหนึ่งร้อยสามสิบสองใบ เหมือนจะเกลือนะทุกคน แลดูค่อนข้างเกลือมาก อุ้ย ก้อนทองมาแล้วสอง ถือว่าดี ถือว่าดี จัดก็ลืมดูไปว่าจัดมีตั๋วอีโวตั้งหนึ่งร้อยสามสิบสองใบน่ะ จะกรีดก็เกรงใจ ได้ก้อนทองสองอัน ดีใจดี ไม่ดีใจได้ไงหรอ ก็วันนี้เราแบบงบน้อยมากอะทุกคน บูปินจัดไม่กังวล เพราะว่าบูปินอะมันมาเกินมาเยอะตลอดเลยอะมันจะมีแต่ก้อนทองเท่านั้นแหละที่แบบเกลือๆหน่อย สวยก้อนทองมารัวมาก คุณแม่ค่ะ ก้อนทองมารัวมาก มันเป็นเทคนิคหรือเปล่าอ่ะ กดตอนที่รถมอเตอร์ไซค์ผ่านเว้ย <laughs> ล้อเล่นล้อเล่น อุ้ยหนึ่งร้อยใบทุกคน อันเนี้ยเรากดตั๋วอีโวไปเนี่ยหนึ่งร้อยใบได้ก้อนทองมาเก้าอัน แล้วก็บูปินมาสามอัน คุ้มเวอร์ มาดูว่าร้อยสามสิบสองใบจะได้อะไรกี่อันบ้าง เอาแล้ว เอาแล้ว โห เดี๋ยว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 ทุกคนจะตาฝาดปะเห็นแวบๆโกขึ้นมาหลายหมื่นเลยนี่หว่า เอ้า เราอ่ะอันนี้เดี๋ยวสรุปคร่าวๆก่อน ตั๋วสุ่มตุ้ยโวหนึ่งร้อยสามสิบใบได้ก้อนทองมาเก้าอัน ได้ใบบูปิ้นมาห้าอัน ถามว่าคุ้มไหม ก็แล้วแต่แต่ละคนน่ะ ส่วนส่วนตัวจัดนะ จะรู้สึกว่าจัดคุ้ม เพราะว่าตอนที่จะซื้อตั๋วอีโวมาจะจำได้ละ จะไปเหมาตอนกิจกรรมอะไรอะสาร เออ ไปเหมาตอนกิจกรรมนั้นมาไว้ เพราะว่ามันซื้อตั๋วได้ในราคาถูก ตกตั๋วใบหนึ่งอะมัน ตั๋วเซตหนึ่งอะห้าใบอะมันมันถูกกว่าสองร้อยเจ็ดสิบเพชรที่อยู่ตรงนี้ เออ อันเนี้ยถ้าเกิด จี เอ็ม เขามีกิจกรรมอะไรมาอย่างเงี้ยทุกคน ถ้ามีเพชรก็ไปเหมาทิ้งไว้ เวลาเราขัดสนอะไรเงี้ย อย่างจัสมินตอนเนี้ยจัสมินขัดสนไว้จัสมินมีเพชรอยู่ในตัวแค่ สามพันเก้าร้อย เราก็เอามาใช้ได้เว้ย คือมันดีอ่ะ มันดีมากๆ ส่วนตอนเนี้ยกดให้มันหมดก่อนตัวตู้ อี โว โอเค ต่อไปจะเป็นปฏิบัติการใช้เพชร มาดูว่า สามพันเก้าร้อย เพชรนะคะ เราจะได้อะไรบ้าง โอ้โห ได้ก้อนทองทุกคนคือดีมากเลยอะ ทำไมจะรู้สึกว่าวันนี้ดวงจะดีแบบ ดีมาก ลอง ลองตีลังกาหมุน ตีลังกาหมุน แบบไม่ให้ทันตั้งตัว ไม่ทันตั้งตัว ไม่ทันตั้งตัว ถามจริงดูทันปะ ดูไม่ทันหรอก ดีอ่ะ ดี เกลือ เกลือว่ะเกลือ โอ้ยเกลือ โอ้เกลือ โอ้ย เกลือแท้เนาะ มาสุ่มคนเดียวมันก็จะเงาเงาเงี้ยแหละทุกคน เฮ้ย ได้ได้ได้ เอ้ยบูปินเริ่มมาก้อนทองเริ่มไม่มาละ ก่อนหน้านี้เขาเรียกว่าอะไรนะ หิน ไอ้ก้อนทองทองเขาเรียกว่าหินอะไรนะ อุ้ยพูดถึงก็มาเลย หินแปลงร่าง ก่อนหน้านี้หินแปลงร่างอ่ะ เราได้มาแบบเยอะเยอะแบบคนดวงดีเวอร์ ถ้าเทียบจากคลิปก่อนหน้านี้ จัสมินอ่ะโคตรอภิมหาเจ้าแม่เกลือ นึกว่าพกเกลือมาจากเชียงใหม่ พกเกลือจากเชียงใหม่มากรุงเทพ แต่เอ๊ะ เชียงใหม่ไม่มีนาเกลือนี่หว่า <laughs> นึกว่าทำนาเกลือจากเชียงใหม่แล้วหอบมากรุงเทพทุกคน โอ้โห สี่ร้อยเพชรทุกคน หุย โอ้โห กดได้แค่สองรอบ รอบสุดท้าย รอบสุดท้าย เกลือจังเลยอ่ะ สรุปแล้วนะคะ สามพันเก้าร้อย เพชร กับบัตรสุ่มตู้อีโวเขาเรียกว่าอะไรนะ ตั๋วตู้อีโวหนึ่งร้อยสามสิบสองใบ เราได้ใบบูปินมาทั้งหมด เก้า ใบ แล้วก็ได้หินแปลงร่างมาทั้งหมด สิบเอ็ด อัน ซึ่งเราสามารถแลกชุดอะไรได้บ้าง ถ้าเราแลกเซตนี้ จะใช้ก้อนทอง เจ็ด อัน บูปิน สาม อัน อะ แลกเลย แลกได้ มันพอ เย้ ได้ชุดที่อยากได้ที่สุดด้วย ดีใจจัง ใช้ทันทีเลยครับ แล้วก็เรายังมีก้อนทองเหลืออยู่ ห้า อัน โอ้โห ก้อนทองเหลืออยู่ ห้า อัน บูปิน สอง อัน พอดีเลยปะเนี่ย บูปินเหลือ เอา มีให้เลือกแล้วว่าจะเอาชุดไหนดีอ่ะ อันนี้มันก็เป็นแบบทองกับสีแดง อันนี้เป็นขาวกับสีแดง อันนี้เป็นสีชมพู เราควรเอาชุดไหนดี ถ้าเราแลกชุดนี้ ชุดนี้เราก็ไม่พอแลกอยู่ดี แต่ถ้าเราแลกชุดนี้ บูปินเราก็จะเหลือ คิดหนักเลยฮะ คิดหนักมากๆ เอาชุดไหนดีอ่ะ เอาชุดไหนดีอ่ะ เลือกไม่ได้เลยอ่ะ อยากได้ทั้งสองชุดอ่ะ อยากได้ทั้งสองชุด ถ้าเป็นทุกคนทุกคนจะตัดสินใจยังไงคะ จะเลือกชุด Arctic Fire หรือจะเลือกชุด Starlight แต่จะเชื่อว่าในคอมเมนต์จะต้องบอกให้จัดว่า จัดก็เติมสิ ถ้าใครพูดแบบนี้นี่ กลับไปดูต้นคลิปเลยนะ ตังค์เหลือ หกสิบบาท งั้นจัดจะเล่น จัสมิน เริ่มจาก J A S M I N N I I I Z โอเค รอบนี้ซื้อชุด Arctic Fire ไปก่อน โอ้ย เย้ สรุปแล้วนะคะ วันนี้เนี่ยเราได้ชุดมาทั้งหมด สองชุดนะ เฮ้ย แก skin ปืน skin ปืนอะไรเข้ามา โอ้โห โอ้โห คือแบบว่ามันเป็นหน้าเครื่องหมายคำถามอยู่เลยอะ มันเป็น skin มีในกล่องมันจะมีฟาร์มาร์มี ยู เอ็ม พี โอ้ ยู เอ็ม พี บวกอัตราการยิงด้วย อุ้ย ปืน จี เอ็ม ปืน เอ็ม จี แอล หนึ่งสี่ศูนย์ด้วย โอ้อันนี้บวกระยะสองเฮ้ยดีนะ ค่าอัตราการยิงหนึ่งความเร็ว reload เฮ้ย เหมือนจะดี แต่ว่ามันลดระยะ ชื่อกล่องอันนี้มันชื่อว่ากล่อง K-pop Star Dump ใช่ปะ กล่องที่มันเป็นรูปหน้าคาเบล่า โอ้โห เทโพดแล้วก็อันนี้เป็นรองเท้า กล่องรองเท้า รองเท้าก็ยังไม่ได้สุ่มอ่ะ แต่เพชรหมดแล้ว วอะ เออ สรุปแล้วนะคะ วันนี้เนี่ยก็ถามว่าเกลือไหมในใจจัสมินจัสมินมองว่าไม่เท่าไหร่ไม่เกลือ เพราะว่าก่อนหน้านี้ถ้าเกิดสุ่มอ่ะมันเกลือกว่านี้อีก แต่รอบนี้ต้องบอกเลยว่าจัดดวงดีนะจะได้หินแปลงร่างมาเยอะมากไอตัวก้อนทองอ่ะแต่ว่าบูปินอ่ะได้มาน้อย แต่สุดท้ายแล้วก้อนทองที่เราได้มาทั้งหมดอ่ะมันก็แลกได้แค่สองชุด ชุดผู้หญิง สีแดงกับสีขาวนะคะ แต่ถ้าจะเติมเพชรรอบหน้า เดี๋ยวจะจะมากดสุ่มต่อให้ทุกคนดูว่า ถ้าเราซื้อทุกชุดในตู้ อี โว ชุดนี้ เราจะหมดจริงๆประมาณเท่าไหร่ อันนี้คือในส่วนตัวของจ๊ะที่จะจะมารีวิวการกดนะ อัตราการได้ แล้วก็สุดท้ายนี้นะคะ ช่วงนี้จะไม่ได้ stream อ่ะ อันนี้ต้องแจ้งทุกคนก่อนก็ คิดถึงกันก็อย่าลืมไปกดติดตาม Fanpage ไปกดติดตาม TikTok IG นะ เพราะว่าช่วงนี้อาจจะอัพเป็นคลิปสั้นๆ ไว้ให้ทุกคนดูแก้คิดถึงกันไปก่อนนะคะ ช่วงนี้ซ้อมแข่งเตรียมแผนแข่งนะคะสำหรับทีม Pint0gaming ก็ฝากเชียร์ด้วยนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือแพน ซี จี จี นะคะ ต้องบอกเลยว่าน้องๆหลายคนเนี่ยก็เป็นสมาชิกในทีมโปรลีกเหมือนกัน อย่างเช่นตัวจัสมินเองนะคะ น้องนิวเยียเนาะก็อยู่ในทีม Pint0gaming อ่าน้องรัน ซี จี จี รันนะคะ อยู่ทีม Freedom พี ซี เนาะ แล้วก็น้องคาเว่นนะคะ อยู่ทีม พี ซี นะคะ มีใครอีกนะอ๋อ มีทีม ซี จี จี ใช่ ทีมหลักของเราเลยนะคะ ทีมของ Clan ซี จี จี สำหรับใครที่ไม่รู้จะเชียร์ทีมไหนในการแข่งขันโปรลีกซีซั่นนี้ก็ฝากติดตามเชียร์น้องๆกันด้วยนะคะ แล้วก็ฝากเชียร์จัสมินด้วย เชียร์มันให้หมดทุกทีมเลยทุกคน เชียร์มันให้หมดเลย ฝาก แฮชแท็ก Pint0gaming เวลาเชียร์ด้วยนะ ขอหัวใจกันด้วยนะคะ ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe นะคะ คอมเมนต์กันได้ เดี๋ยวจะจะไปไล่ติดหัวใจให้นะ ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย ช่วงนี้จะไม่ได้ stream อ่ะ อันนี้ต้องแจ้งทุกคนก่อนก็ คิดถึงกันก็อย่าลืมไปกดติดตาม Fanpage ไปกดติดตาม TikTok IG นะ เพราะว่าช่วงนี้อาจจะอัพเป็นคลิปสั้นๆ ไว้ให้ทุกคนดูแก้คิดถึงกันไปก่อนนะคะ ช่วงนี้ซ้อมแข่ง เตรียมแผนแข่งนะคะสำหรับทีม Pint0gaming ก็ฝากเชียร์ด้วยนะ